มีนาคมนะครับ วันนี้เสนอแกนทูสีชมพู ก็ตามอายุก็คือขอบลอก เนี่ยครับ ขอบลอกสไลด์ให้ดูเรื่อยๆเลย เนี่ย แต่ไอแบบประเภทแบบตกกระแทกมันก็มีบ้างแหละผมว่านะ แต่ว่า เนี่ย ถ้าถ้านับขอบนี้ไม่สวยขี้เหร่มาก เพราะลอกลอกทั้งตัวเลย เนี่ยลอกหมดฝาหลังใส่ปิ๊กเลย เออ ข้างหน้าอยู่แตะแกะฟิล์มออกให้ ลืมเลย แกะ อ่า ฟิล์มเจ้าของแจ้งมาว่า ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ยังไม่เคยแกะฟิล์มเลยแกะ อ่าเนี่ย โหใหม่เอี่ยมครับ ก็ ราคาผมลืมแจ้งนิดนึงตรงนี้แบตเริ่มเริ่มออกอาการไม่ค่อยดีละ ผมให้ให้ราคาพิเศษเลยที่ เอ่อ สามพันสองแล้วกัน เอาไปซื้อแบตเปลี่ยนเอง ตัวนี้มีแต่เครื่องนะครับ สนใจก็โทรตามเบอร์ครับสวัสดีครับ